นี่ก็เป็นทุนอุปกรณ์นะครับ ก็คือว่า แต่ละคนมีอะไรก็เอามาช่วยกันนะครับ อันนี้ก็ มีรถพรวนดิน นะครับ อุปกรณ์แล้วก็ทุนแรงงาน ก็ช่วยกันทำ นะครับ ตอนนี้ก็ ทำไปแล้วก็2แปลง3แปลงนะครับ
เคยตีดีนะแกตียังไงอ่ะ ต่อไปต่อไป
นี่ก็จะ ซุ้มเผาถ่าน <laughs> อาจารย์เฉลิมก็กำลังเผาถ่าน ครับก็ น่าจะติดแล้วนะครับ ควันขนาดนี้นะครับ แล้วก็ค่อยปิดฝา เมื่อมันเรารู้ว่ามันติดแล้วก็ ใช้ฝานี้ปิด จนกว่ามันจะไหม้หมด ก็จะปิด ฝา อันนี้ก็คือทำแบบง่ายนะครับ ก็คือก่อไฟในถังนี้เลย แล้วก็ด้านล่างนี้ให้มันอากาศเข้าได้แค่นั้นเอง นะครับ นี่ก็จะทำเป็นซุ้มผักครับ ซุ้มผักเลื้อย ข้างหน้าเพื่อจะทำเป็นทางเข้าครับ ครับนี่ก็ ทำซุ้ม เสร็จแล้วเหลือแต่ปลูก <laughs> ปลูกไม้เลื้อยนะครับพรุ่งนี้ครับผม โอเค นี่เป็นถ่านที่เผาเมื่อคืนนะครับ เพราะว่า เมื่อคืนนี้ก็ <laughs> ยังไหม้ไม่หมดดีนะ ด้านโน้นยังไหม้ไม่หมดดี แต่ว่าเราก็เนื่องจากว่ามัน ดึกก็เลยต้องปิดก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้
พ่อยังกินนะ
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเจ็บคอนะอันนี้กินได้นะไม่ใช่ น้ำเชงแม่นะแม่นะ ป้าเชงนะ
ป้าเชง
อันนี้ลุงเชษ จริงๆเนี่ยกินได้นะครับ
ของป้าเชงอะอร่อยมากเลยนะเป็นทาง
โอ้นึกว่าพูดเล่น
วุ้นอะ
เนี่ยฮะกินได้นะครับวิธีการก็คือว่า
เป็นยา
เราใช้ดูน้ำครับ
ที่เคยทำใส่
อันนี้หนึ่งส่วน
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือกากน้ำตาลนะเป็นกากน้ำตาล ก็คือ
ได้ไหมครับ
อันนี้เราเท ถ้าน้ำเท่านี้นะครับก็คือกากน้ำตาลก็จะเป็นหนึ่งส่วนของน้ำทั้งหมด วิธีการก็คือกะเอา
ว่าตัว
ไอ้ถังเนี่ย
วิศวกะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนี้คือเรากะเอานะครับ
อันนี้คือกะเอา
กะเอานะครับเราคนให้เข้ากันนะครับเราคนให้ใช้มือได้ครับไม่เป็นอันตราย เราจะกินได้นะครับแต่ขมนิดหน่อยนะครับ
เกียวซีอยู่ป่ะ
โอ้ได้อยู่ครับ ได้ขี่แตก ขี่ดีขนาดครับใครที่เอาอันนี้ไปกินนะครับเป็นยาระบายอย่างดี นะ
ไม่เป็นไรครับ
ระบายออกเลย
ผมก็เข้าห้องน้ำประมาณ30รอบ
ผมเมื่อเช้าผมเจ็บคอมากนะครับผมกินน้ำมานี่แหละ เศร้าเลย อันนี้คือปุ๋ยชีวภาพไม่ต้องไปหาในกอพงกอไผ่นะครับ เราหาอยู่น้ำตลาดเลยละ
เนี่ยมันไง
แต่มันไงแล้วก็ขยายเราเอาน้ำเนี่ยขยายไปได้อีกเป็นพันๆลิตรเลยนะครับ EM 1 ลิตร นะขยายได้เป็น1ลิตรคือ1,000 ซีซีเนี่ยสามารถได้เป็น10,000 ลิตร นะครับแล้วก็กาวเหมือนกันวิศกะนะครับ ก็จบสถาปนึกนะนึกเอานะ
โอ้ย
ฝาถ้าฝาตวงนะครับก็ประมาณสัก5 ฝา
ไม่มีสูตรเหรอ
นะ5 ฝา1 2 3 4
พอแล้วพอแล้ว
ครับผม
แมคโครีใช่ไหมครับ
คนที่คนอยู่ก็คนเหมือนกันนะครับ จริงๆก็หลังจากนั้นเสร็จอันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ วิธีดูว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นเราดูตรงที่มันเป็น ขาวๆนะครับมันจะเป็นตัวจุลินทรีย์ก็จะเป็นขาวๆนะหลังจาก15 วันแล้วนะครับมันจะเป็นขาวๆ
ที่มันจะอยู่ข้างบนนี่ใช่ไหม
จะเป็นฝ้าขึ้นมานะครับมันจะขึ้นมาตรงนี้
ล่ะ
ครับผม
ฝ้ามันไม่อยู่ข้างบน
อันนั้นฟ้าอันนี้ฟ้า อันนี้ฝ้า
ฝ้าก็อยู่ข้างบนน่ะนี่คือกัน
ครับ
ตรงนี้ก็คือจะเป็นน้ำตกนะครับเป็นน้ำตกก็คือน้ำมันจะไหลลงมาจากข้างบนด้วยท่อ PVC ที่เราเจาะรูนะครับ แล้วก็แต่ละชั้นก็คือเป็นพวกผักคือมันจะไหลลงมาที่ ชั้นของการปลูกผักก็ไหลลงมาเรื่อย และข้างล่างนี้ก็คือจะเป็นบ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับบ่อเลี้ยงปลาดุก แล้วก็จะมีป้ายที่ตรงนั้นนะครับ เกษตร เอเดนพรแผ่นดิน10x100พรมูลนิธิ นะครับ ก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำให้สวยเพื่อ คนมาก็จะมองเห็นได้นะครับ เมื่อเข้ามาปุ๊บก็มองเห็นได้แล้วก็ถ่ายรูปนะครับเซลฟี่
น่ากินจังเลย
อันนี้ก็คือเพาะเมล็ดพันธุ์ เพาะเมล็ดพันธุ์นะครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ร่วมด้วยช่วยกัน
ที่นี่นะ เดี๋ยวให้ใส่ถาดเลยนะ
นะครับ
ไส้เดือนเหรอ ตัวเขาสิปลูกลุงนี่ติ เสียงหนึ่งเอามาใส่กระถางต้นมะนาวลูกให้มันเป็น
นั้นขี้วัวก้อนฟางมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องตากดินก่อนแล้วค่อยทำ